โอเลยยามเมื่อจ้องโยตานังสนทนา บนศาลานาริน โอ้หวัดดีครับ เธอจากมา แต่กนกนครเมืองกรุง มุงติดสา องค์ใจจักริด มาเดินปงลงปนาแวขึ้นปักบนศาลา นั่งปาตี สวัสดีครับขอบคุณมากที่เรียกขึ้นมานั่งพักเหนื่อย เฮ้ยผมเดินทางเมื่อคืนหลงทางนอนใต้สะพานเลย พี่ๆคงจะไม่รู้จักหรอกครับผมไม่ใช่คนที่นี่ แล้วน้องมาแต่พระไหน อะไรนะน้องเนี่ยมาแต่พระไหน อะไรนะครับ ว่าเจ้มานี่มาแต่พระไหน อันโตขนอะไรนะโตขนพระนู่นเดียวเห็นหัวเพียกเพลือ เดี๋ยวครับจะช้าจะช้าอะไรนะ ว่าโทขนไม้เห็นหัวเปียกเพลือ ไอ้ไร ไอ้ไร คุยกับมันแล้วมันจำแรงบ้านเราแล้วเราพูดภาษาเรา มึงเห็นไหมเอกลักษณ์ของทรัพย์สิ่งต่างๆนอกกรงว่าจุกตับใจเกิดประเทศไหนยวนอินโดมาเลพามากาเบนไตแควกตีเลี้ยวกิ๊กเว ไม่ใช่บอกเกิดป่ามากรงว่าจุกมันนี่รองป้อยเลยเตียงเตียงกุยกิ๊กเตีย อะไรครับไม่เพื่อนผม มันชอบทำเท้า อะไรนะชอบทำเท้าไม่จำเป็นอย่าไปคบมัน ทำไมอ่ะบ้านมันซอกมอก เมียมันนี่ซอกมอก โอ้โหงงเลยคราวนี้ซอกมอกนี่เป็นภาษาพื้นบ้านเหรือครับมันแปลว่าอะไรครับซอกมอกนี่แปลว่ารู้ละ แปลว่ารู้ละครับ ถ้ารวมกันทั้งรู้ละและซอกมอกแปลว่าหมองแหมงอ่ะ เอ๊ะเด็กนี่มันอาจจะเป็น พวกคนปากอื่นหรืออาจเป็นข้าราชการหรือนักท่องเที่ยว อ่ะมันงงเหรอนั่นมึงจอนตายตะกูกับเราพลาดกัน สวัสดีน้องบ่าวสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับพี่เงินหมายของกูแตกนอกก่อนนะ น้องชื่ออะไรชื่ออะไรอ๋อผมชื่อจักริดครับ เป็นพระโอรสเด็จพ่อสุวรรณวงศ์เด็จแม่บรรจงจิตเป็นอะไรนะพระโอรส พระโอรสลูกเจ้าเมืองเลยนายหนุ่ย มันก็มันนี่ โยยากกันนี่วันนี้กูกลัวเลยเราคุยกับใคร กูโตกแต่วันนั้นแล้วกูบ้านเลยนี่ใช่กูนอนรับอยู่ใต้ตุ้น บนแคร่ใต้ตุ้นบาน ปากแดงแปลบห้าปลูกเป็ด ลุง ลุงขากูนึกว่าควันสัตว์ยังว่านว่านเบลือตามยืนอยู่เพราะว่าตุราไรลูก ซื้อเป็ดแห้งเลี้ยงบ้างไหมคะไอ้ไรวะเป็ดแห้ง พันเผือกกูต้าว่าเป็ดแห้งแบบไหนอะลูก ลุงซื้อไว้เลยค่ะไม่ต้องมีบ่อน้ำหนองน้ำครบอายุมันไข่เอง คือไม่ต้องลงน้องลงไรแล้วค่ะกูเอาแล้วกูเตื้อไข่เป็ดลุงเสียบาท ว่าตัวเมียลูกตัวเมียหมดค่ะ ค่ะกูเอา40ตัวแม่งโป้เป้ มันบอกแล้วเมียหมดแล้วเมียหมดแล้วโป้เปลือตัวเมียมันค่ายหมดแล้วได้เปลือ ยังเดี๋ยวโป้มันจะพูดนั่นพูดนั่นมึงไม่เจอเลย หรือตาย เดี๋ยวมึงโรเปลือ กูก็ต้องก็เจ๊ชีพกันละอ๋อ นี่เป็นพระโอรสครับชื่อจักริดเป็นพระโอรสพระองค์เล็ก น้องสุดท้องอ่ะโอ้ แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะนี่ก็พระโอรสเหมือนชายเด้งแล้วเย่เย็ดว่ามันจะหรือ มันพระโอรสมากูกับพระโอรสไป ทรงพระนามว่าไงครับเนี่ยขอโทษนะไม่รู้ว่าเป็นพระโอรส ใช้วาจา ตีเสมอทรงพระนามว่าไงครับ เธอชื่ออะไรนะจักริดนี่จักดอก กราบถวายบังคมมาเจ้ากับพระโอรสจักดอกตัวของจริงแหละติดกันพร้อมเลยอย่างเงี้ย ไอ้ มึงเชื่อกูนะ เวอร์นี่มันหน่อยนักหน้านี่เตเล็ดมึงนึกกินเลยวันเลยฮอกกันตักเพนใครฮอกได้ฮอกเขากัน พระโอรสจักดอก นั่นผู้ติดตามเลยครับข้างหลังอะ องครักษ์โอ้นั่นก็พระโอรสเจอสองพระองค์เลย บุกพระองค์ข้างหลังส่งพระนามว่าไงฮะจักลืน กลับถวายบังคมพระรถจักลืนเอาแต่มึงได้เด้ เอาแต่ดอกจ้ะ แล้วกูตั้มกับไก่หายลืน นี่อยู่นครไหนกันเนี่ย ปกครองอยู่นครไหนล่ะพระรถจากดอกจากลื่นนี่ มึงมั่งเหรอแต่กูมดลงนูแล้วกันนะ กูรู้จักไอ้นครที่ธรรมราชแดงเดียวนี้ เบื่อตาย ล้ำจะตั้งมากินไม่เป็นอยู่นครไหนครับพระรถจากลื่นอยู่นครก้องซี่ พระนครอะไรนะก้องซี่อ๋อพระนครกงสีครับ เป็นภาษาจีนนะเนี่ย กงสีนี่แปลว่าที่พักนั่นแหละเป็นพระตำหนักก้องซี่ แล้วใครเป็นผู้บริหาร พระมหานครล่ะครับช่วยกันครับอะไรนะช่วยกันทั้งสององค์ สุดยอดเลยนี่ก็เรียกแบบหลักการปกครองว่าเป็นแบบคณะหรือคณาธิปไตย กนกนครดินแดนเสด็จพ่อนั้นเสด็จพ่อเป็นผู้มีอำนาจเต็มผู้เดียว สมบูรณาญาสิทธิราชแต่ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนเหมือนพ่อแม่ปกครองลูกไหนลอง ให้ความรู้หน่อยนะครับการปกครองแบบคณะคณาธิปไตยนี่เขาเริ่มต้นยังไงครับ เขาเริ่มต้นยังไงฮะการบริหารเนี่ยอ๋อเริ่มต้นหัวโสดครับ เริ่มต้นหัวโสดหมายความไงหมายความว่าประชากรอยู่เป็นโสดเป็นโสด เราก็เริ่มต้นหัวโสดเสร็จแล้วก็ไปอีก ไปเรื่อยๆจนหมดโสด แล้วก็เริ่มโสดไหม โอ้ถ้าไม่อย่างนั้นลอง อะไรนะลองครับโอ้โห ศัพท์ การปกครองการบริหารนี่ฟังยากลองนี่แปลว่าอะไรครับหมายความไง ลองหมายความว่าคิดว่าบริหารแล้ว แต่ยังไม่ได้บริหารถือว่าลอง โอ้แล้วรู้ได้ไงครับ รุ่งเช้าไปเก็บน้ำประชากรจะไม่มีอยู่ในบล็อก โอ้ยงงเลยครับ บล็อกมันคืออะไรอ่ะ มึงมังเหล่าใต้ ไอ้กูจันอยู่ได้ กูกวางเพลินละ ไอ้หนุ่มแกงไล่สิ่งดีเพ่ต้องให้กูจริงๆแม่ไม่ใจมึงใครฮักรังหมดแดงไอ้โหลกูผ่านโรงพยาบาล ไปตึกตากับเรินไม่ออกเลยรู้โหลกูหมดแดงเพ่ แต่ว่าดีก็อยู่ในรังมัน แล้วเลยไปตึงกูนอนในโปยปองเอาลูกเตงควักโยนบึ้มเข้าไปในผ้าโปยอะไรครับมดแดง มดแดงอะไรอ่ะคือว่าที่พระมหานครกองศรีนี่เวลามดแดงอย่าเหลาก็ตั้ง แล้วผมไม่เข้าใจไอ้คำว่าพล็อกนี่ มันมาจากไหนมาจากพร้าว มาจากมะพร้าวเหรอครับมาไงอ่ะหนึ่งพร้าวเป็นสองพล็อก มันเป็นอัตราตายตัวหนึ่งพร้าวตีโป้งแตกเป็นสองพล็อก ถ้ามากกว่านั้นเนียนผง โอ้แล้วเอาไปรับน้ำประชากรที่บริหาร น้ำประชากรนั้นเก็บมาแล้วรวบรวมให้เป็นหนึ่งเดียวใช่ใช่ครับเด็ดพ่อเคยรับสั่งความเป็นหนึ่งเดียวคือผึกแผ่นของชาติบ้านเมืองพอประชากรเป็นหนึ่งเดียวเอามาแบ่งให้เท่ากัน โอ้ให้ประชากรนั่นเหรอเป็นภาษีเหรอยังไม่สีครับสีตอนที่เราใส่รางตั้งกงแจ ตอนนั้นจะสีก็พอติดมือโอ้ แล้วประชากรที่ได้มาแบ่งออกเท่าเท่าเท่ากันหมด เพื่ออะไรครับทำให้ประชากรมีความเข้มแข็ง ใช่ความเข้มแข็งของประชากรนี่แหละความอยู่รอดของชาติบ้านเมืองจับมือหน่อยครับแบบเดียวกันเลยต้องให้ประชากรเข้มแข็งเพราะหลังจากนั้นเอาประชากรที่เข้มแข็งแล้วคว่ำ แน่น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  ขึ้นเร็วให้หน่อยขึ้นเร็ว นั้นเพื่ออะไรครับผมบริหาร2 วาระ หลังจากนั้นเสร็จภาระหน้าที่องค์ชายจักรลื่นผ่านประชากรที่ผมบริหาร2 วาระเรียบร้อยสู่องค์ชายจักรดอกพิจารณาบริหารในวาระต่อไปขอบคุณมากครับองค์ชายจักรลื่นครับเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นพระกรุณา องค์ชายจักรดอกบริหารต่อเลยครับ <coughs> เมื่อองค์ชายจักรลื่น ได้พิจารณา ประชากุต้องกลางนะ ผมองค์ชายจักรดอกก็ต้องบริหารในวาระต่อไป กี่วาระแล้วครับวาระเดียวครับแต่ต้องรีบบริหารโดยรีบด่วนปล่อยให้ประชากรซ้อนทับกันนานๆไม่ได้ทำไมฮะลอกไม่ออก ขอบคุณมากครับผม คงจะรู้มากไปกว่านี้ไม่ได้ครับมึนเลย ผมกราบทูลประวัติชีวิตผมนิดนะครับองค์ชายจากลื่นจากดอกผมชื่อจักติด โอรสพระองค์เล็กเด็ดแม่น่ะเกิดการประชวรคือเจ็บไข้ได้ป่วย เด็ดพ่อนอนนิมิตฝันว่ายารักษาแม่หายป่วยอยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่ง ชื่อภูเขาคิชฌกูฏ องค์ชายรู้จักภูเขาอะไรบ้างไหมองค์ชายจากลื่นออกลูกไม่ต้อง ผมเดินทางเสด็จพี่ทั้งสองไม่ยอมให้ติดตามหาว่าผมอายุแค่19ไปเป็นภาระ ผมมาคนเดียวเลย ผมถือว่าความกตัญญูรู้คุณไม่เกี่ยวกับอายุมันอยู่ที่จิตเรามีความเคารพต่อเสด็จแม่ ผมมาคนเดียวครับองค์ชายจักรลื่น ผมดื้อไหม ผมเป็นเด็กเด็กดื้อไหมครับผมผิดไหมครับ องค์ชายจักรลื่นนะผมมาคนเดียวเด็ดพ่อไม่รู้เด็ดพี่ไม่รู้ผมผิดไหมครับองค์ชายจักรลื่นองค์ชายจักรลื่นครับเขาเรียกอยู่นั่นอ๋อครับลืมชื่อกู จักรลื่นเลยนะกู ผมผิดไหมฮะไม่ถือว่าพาโล อะไรนะมาคนเดียวก็ไม่ถือว่าพาโล พาโลคืออะไรอ่ะจองดองอ่ะ โอ้ จองดองคือ แบบว่าไม่เข้าหวันนะ คืนนี้ผมต้องอาศัยนครกงศรีสัก2 คืนนะครับ สงสารผมด้วยเมื่อคืนวานนอนใต้สะพานกลัวผีทั้งคืนเลยหลง คืนนี้จะพักที่ตำหนักองค์ชายจากลื่นพรุ่งนี้ขออนุญาตไปพักที่ตำหนักองค์ชายจากดอกนะครับเมื่อคืนนี้ได้บอกลากัน นะครับคงไม่รังเกียจนะเอาไปตำหนักมึงนะ ตำหนักกูปักเลยไอ้ป่าโยโหลกแอปลง ป้าตั้งเปล่ามาแต่ไหนก็ไม่รู้ ซอยแล้วบ้านเราตอนเปล่าเนี่ยยังสักตน มันป้ามาปนขี้ล่มเราตักเปล่ามันมุ่นวี กูว่าเรือก้อย ตอนเนี่ยมันตกผุงกับตู้กูมันตั้งเจ้าที่มาของเจ้าเจนเสียด ติดหัวดิจิตอลพ่อถ้าคอยออกเหล่าก็ได้ ครับปันนี้และกันนั้นเราส่งไปแล้วนุ้ยแล้วเราคอยปลีกตัวกลับเสีย เลยป้าไปใช้ที่บ้านเรา ครับปันนี้ตาองค์ใจ จากกรีดครับ เธอจะกันตันยูท่อพ่อแม่เราสนับสนุน ทำไงครับเรายินดีไปเป็นเพื่อนสืบน้ำภูเขาไรนะคิดจะกูดครับ จะไปเป็นเพื่อนผมนี่เหรอครับโอ้เป็นรับสั่งสวรรค์เลยผมอยากจะทูลเชิญแต่เกรงพระทัย หมายความว่าใจจากดอกไปใช่ไหมปล่อยสงสารคุณกตัญญูรู้คุณ เป็นพระมหากรุณาคุณอย่างล้นพ้นองค์ใจอยากลื่นไปไหมครับ องค์ใจอยากลื่นไปด้วยไหมกระเตงไปกับผมไปแล้วได้นะกระเตงไปกับผมไป เท่งไหนครับ กูตอดมึงจะแล้วไอ้ดอกอ๋ออย่าไอ้ดอกนะ ใช่จักก็สักคำไอ้ดอกเด้อ